สวัสดีครับพี่น้องครับ กับคำมอส ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ หลังจากไปกินอาหารว่างหันคลิปที่แล้ว ให้ร้านอาหารเพิ่นซอยอยู่มา มาฮอดงาน อาจารย์นักดนตรี ลาวว่าสิไปซื้อกีตาร์มานะ เตรียมสิออกไป กับรถก็บ่ทันได้ดับเครื่องดอก หลังจากที่ติดมาจากร้านอาหารร้านกกแดงนะ ก็เตรียมไว้ช่างเพิ่นจะมาถอด ก็จอดห่มอย่างดีพุ้นล่ะ อาจารย์นักดนตรีลาวว่าจะไปซื้ออันกีตาร์ ผมก็เลยว่าเอาเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ว่าซั่น เขาสิเติมน้ำมันให้ก็เลยว่าสิไป บ่ทันได้ไปฮอดซ้ำได้ดับบึบอยู่นี่รถ น้ำมันก็เบิด ไดก็พัง ช่างก็มาเฮ็ดแล้วนี่ครับ อู่อันใดเนาะนี่เนาะ
มอเตอร์ครับ
เอา เจ้าเฮ็ดกู้ภัยนำบ่
แม่นครับ
บ่ ผมอยู่อันร่วมกตัญญูชัยภูมิ เป็นหัวหน้าชัยภูมินั่นล่ะ
อโศกครับ
ครับ อโศกเนาะ รู้จักอยู่ ผมก็ดูแลชัยภูมินั่นล่ะ แต่กี้เป็น 01 แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น 02 ละ ย้ายลงมาเป็น 02 มันเมื่อย ให้คนในจังหวัดเขาเป็นแทน เจ้าของก็มาอยู่จังซี่
ครับ บ่ค่อยได้อยู่ติ
เฮ็ดกู้ภัยก็ช่วยเหลือสังคมมาคือกันนี่แหละ แบบเดียวกันกับหน่วยกู้ภัยอโศกนี่แหละ สมาคมแสงธรรมรัตการกุศลนี่ แสงธรรมรัตน์การกุศล เพิ่นเป็นกู้ภัยนำ อีหยังคือมีหมูหยองติด เครือข่ายเพิ่นติ
บ่ครับ มาเอาสติกเกอร์เพิ่นมาติดไอ้
อ๋อ
ใช้เทอร์โบนำลง
ดังเด้หมูหยอง เขาก็เป็นเสี่ยวกับบอสโจอยู่นี่ตัว หมูหยอง เฮ็ดสร้างหนังสร้างละครนำกันนี่ตัว อาการมันเป็นจังใดก็ช่างเว้าให้ผมฟังคร่าว
ๆ อาการก็สิไอ้ออโตเมติกแหละครับ
น่าจะออโตเมติกเนาะ
แม่นครับ
คร่าวๆประมาณจักบาท เทิงค่าแฮงค่าซ่อม ถ้าแม่นออโตเมติก
ออโตเมติกก็ 600-700 แหละครับ
เตี้ย โอ้
ต้องเบิ่งก่อนเบิ่งคัน
ครับ
ครับ มันสิถูก
มันก็ต้องซ่อมละ แต่จริงๆแล้วถ้าว่ามันเป็นย้อนเครื่องซ่อมใหญ่มันก็บ่มีรถคันนี้ แต่กระจอกกระแจกแบบนี้มันมี
ครับ
แบตเตอรี่กับไดเนี่ย เพราะมันใช้ซุมื้อเด้ แอร์จังซี้ แต่ว่าตัวนี้แอร์ยังบ่ทันได้มีปัญหาหยังจักเทื่อ โดนละ เครื่องยนต์ก็บ่มีปัญหาหยัง ว่าแต่น้ำกับน้ำมันเครื่องบ่แห้ง แต่ว่าไอ้เรื่องไดสตาร์ทหรือออโตเมติกอะไรต่างๆนี่ เกี่ยวกับแบตเตอรี่เสื่อมแน่หยังแน่นี่ อันนี้เป็นเรื่อย ก็พยายามดูแลรักษามันนี่แหละพี่น้อง ตามสภาพครับ ตามสภาพ มันก็ต้องมีบ้างชำรุดผุพัง แม้กระทั่งคนก็ยังเจ็บยังป่วย ป่วยก็หายากินก็เซาตัว คนก็ได้ก็สิคือกันล่ะ รถก็ได้ สิให้เขาอยู่ยงคงกระพันมันก็บ่แม่นดอก ของทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นและดับไป 30 กว่าปีแล้วรถคันนี้ มันดีแล้วตัวมันอยู่ได้ซ้ำนี่ ประหยัดน้ำมันนี่หมดเท่านั้นสร้างเลย
แม่นครับ
มันก็บ่เคยมีปัญหาหยังเทื่อนะโดนๆมันเป็นเทื่อนึงครับ <coughs> เดี๋ยวผมติดมูลนิธิร่วมกตัญญูไว้หน้ารถกระจกนี่เด้
อืม
ผมใส่รหัสดารา64ความจริงนะ แต่ว่าตอนนี้มันถือ02ไว้นำ สร้างเอากาแฟบ่ เอากาแฟบ่
บ่ครับผม
หรือเอาน้ำอย่างอื่นบ่
บ่ครับมีน้ำอยู่
เตี้ย
ครับผม
โอ้ย หม้อน้ำก็บ่ได้ถ่ายจักเทื่อว่าจะเปลี่ยนเอาไอ้ น้ำยาหม้อน้ำมาใส่ก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ
อืม
สร้างในแม่นบ่ครับนี่
บ่ครับสั่งสักครับ
สร้างซักครับสร้างซักอู้ใดนี่ครับนี่
สักมอเตอร์
ซักมอเตอร์ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับรถมีปัญหาเด้ออยู่ไอ้รอบเมือง
บ่ครับอยู่
อยู่เส้นใด
ข้างอบตดูทงครับ
ข้างอบต
แม่นติดอบตดูทุ่ง
โอ้อบตดูทุ่งมาเลยครับนี่นะครับที่ถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่ถ้ารถผู้ใดมีปัญหาอยู่ในเขต อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหรือ ปริมณฑลแถวนี้นะครับข้างอบต
ดูทุ่ง
ดูทุ่ง
ครับผม
ครับผม เขามาให้สร้างเพิ่นเบิ่งให้ครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟ
ครับผม
ระบบไฟนะครับพวกไดนี่แหละไดนาโมเอาง่ายๆว่าไดนาโมนี่แหละพี่น้อง บ่แพงเด้ ผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าประมาณนี่แหละ หรือสิมัน นอกเหนือไปหลายกว่านี้ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิไปเจาะเบิ่งก็ว่ามันเป็นอิหยัง ตอนนี้เพิ่นคร่าวๆว่า automatic ภายในของได น่าจะนะฮะใช้คำว่าน่าจะ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ไดชาร์จก็ชาร์จดี บ่มีปัญหาหยังแต่ว่าขั้วตัวนี้ล่ะมันหลวมบางเทื่อมันก็ขึ้นแดงติดๆๆผมจะรู้เลยว่าแนวเฮาขี่ประจำเนาะ
แม่นครับ
เฮาขี่ประจำบางเทื่อพอสตาร์ทรถไปปั๊บไฟมันบ่ดับหน้าจอมันสิเป็นแบบ
อืม
ติดแน่บ่ติดแน่เนี่ยผมจะมาจับขั้วตัวนี้
อืม
พอจับขั้วตัวนี้คือหายแล้วก็เอาน้ำยาไอ้ ครอบจักรวาลน่ะมาฉีดใส่
อืม
กับปกติบ่มีหยัง คือมันเป็นคราบเขม่าเนาะ
ครับ
เป็นคราบเขม่าแล้วบัดนี้ระหว่าง ขั้วไฟเนี่ยมันจับกันบ่เต็มที่มันอาจจะขึ้นสนิม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สู้ไปแหละครับ นี่ก็นิกรน้อยเสียงสวรรค์ก็หัวก็เข้ามาเมื่อวาน แล้วก็หมอกับช่วงนี้หมอก็บ่มีเงินมีทอง ก็เว้ากันตรงๆซะ บางหนึ่งนี่ก็มาปรึกษาหารืออยู่ว่า มาหยิบยืมก่อนนี่แหละ เพื่อที่จะไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆ การแสดงต่างๆ เอาไว้ ผมก็บ่ได้มีดอก แต่ว่าผมก็ได้หาทางอื่นให้หมอก่อน ซอยเหลือกันไปนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ ศิลปินนี่บ่แม่นว่ามีแล้วไม่เก็บนะ จริงๆ ศิลปินมีแล้วเก็บนะ แต่ด้วยว่าภาระและหน้าที่มันเยอะกว่ารายได้นะครับ มันก็เลยทำให้ชักหน้าบ่ถึงหลัง อันนั้นสิเป็นทางฝั่งนิกรเขานะครับ แต่สำหรับผม ผมทุกข์เพราะผมถืกเขาโกง พี่น้องก็ฮู้จักดี ผมก็บ่อยากเว้าหลายเทื่อครับ คันแม่นว่าเขาบ่โกงผม ผมจะบ่ได้ทุกข์ยากปานนี้ แล้วก็อาจจะบ่ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าจั่งบอสโจจั่งซี้ เพิ่นก็ดี เพิ่นซอยเหลือ ยามทุกข์ยามยากมา เพิ่นก็รับเข้ามาเป็นอยู่ในสังกัดเพิ่นบ้านเพิ่น เพื่อที่จะต่อยอดให้กับชีวิตและครอบครัวเราครับ คนเฮานี่ คันผมทุกข์เพราะว่าผมขี้เกียจขี้คร้านเนี่ย ผมสิบ่ปากบ่หยาม ผมสิบ่แบมือขอผู้ใดและบ่เว้าให้ผู้ใดฟังพร้อม ถ้ามันเกิดจากความบกพร่องในชีวิตประจำวันเรา เกิดจากการขี้เกียจทำงานมั่งอะไรมั่ง ผมจะบ่บากหน้าไปหาผู้ใด แต่นี่คือเราลำบากเพราะเราถูกโกงนะฮะ ไอ้คนประเภทคนโกงคนเนี่ย มาสังกาเกิดเป็นมนุษย์แท้เนาะพี่น้อง นี่ครับแล้วแล้วครับ ถอดไปแล้ว เดี๋ยวช่างเพิ่นจะเอาไปเช็คเบิ่งแล้วเพิ่นจะมาใส่ให้
ครับผม
เดี๋ยวจั่งค่อยมาเคลียร์ทีหลังก็ได้เนาะช่างเนาะ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ เพราะผมต้องสิหาเงินไว้ถ่า ว่าง่ายๆซะ เออ เอา ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว ช่างก็ได้ เออ ครับผม เอาไดไปเช็ค เอาไดไปทำ น้ำมันก็เติมแล้ว แล้วก็ขอบคุณคุณครูนำที่ซอยเหลือผมมาตลอดครับ แม้นคุณครูจะบ่ได้ซอยเหลือผมหลาย แต่ว่าก็ให้ผมได้แก้ไขชีวิตประจำวันผม บ่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมัน บ่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมรถนะฮะ เบื้องต้นนิดๆหน่อยๆ ขอบคุณมากๆครับ โอเคครับ เอาไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ